ไงแบงค์
เจอแล้ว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 
อีแบงค์อยู่อีมาเอามัน
ซอมบี้
โอ้ไปกู
โอ้
ไปกูเฮ้ยเอ้ยไม่ทัน
ซอมบี้เอ้าแม่งไป
ตั้นทำดี
บีแล้วสุดคนเนี้ย
ที่วางที่วางบีที่วางบี
นี่ใช่ใบเตยแล้วเนี่ย
Blue team win.
ไปพักก่อน
ไปไหนอ่ะ
จะไปเล่นเดลต้าสักแป๊บ
เนี่ยกี่ข้าว
ผมจะงั้นผมหนีแล้ว
เราไปเดลต้าสักแป๊บก่อนไป กระโดม กระโดมกูอยู่ปะวะ
เกมหลุดพอดี
หาห้องมาพี่หาห้องกัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผ่านมาเหรอ
ใช่แล้วเขาปิดถึง
เอ๊ะเฮ้ยพี่ ผมได้ห้องหนึ่ง สร้างปุ๊บได้เลย
เรายังไม่ได้ซื้อยังไม่ยังไม่ได้ซื้อพาลงหน้าด้วยนะ
ผมไปก่อนนะครับทุกคน
สวัสดี
ที่เข้างานเช้าเหรอ
เปล่าเปล่าเออใช่ซีทำงานเช้าแต่ซีไปทำธุระอีกกิวหนึ่งก่อนจะรวมกิวไงจะมีคนมารวมกิว
สวัสดี
คนแปดสิบคนน่ะ เออแล้วหัวกิวหัวกิวมายิงปืนอ่ะเคียวแล้วกัน เออ
สวัสดีครับ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่แบบไป โกรธกันก็ไปลงที่ยี่สิบนะครับขอบคุณครับ
ไอเวนไอเวน
อ่ะ
ไอเวน
เหมือนกันครับ
นั่นแหละครับเราจะได้สนุกสนุกด้วยกันครับไม่ต้องซีเรียสครับที่ผมบัฟไปผมตั้งใจบัฟทุกคนเลยเย่
เย่
ไม่ไหวไม่ไหวผมออกแขนแล้ว บัฟแรง
ผมผมไม่ได้ตั้งใจบัฟนะผมบัฟเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ
ผมเนี่ยผมจะไปฟ้องเรียงตัวเลย
เบียร์รอดู
มึงจะฟ้องใคร
ฟ้องเบียร์
ผมจะ ผมจะไปฟ้องอุ้งอิง
ฮะ
ใครใครทำไมกันไกลไข่ผ้าไหม
มึงไปฟ้องเบียร์ไปมึงบอกว่าหนึ่งติ๊กบัฟมึงไปมึงไปฟ้องไป
ผมไปฟ้องอุ้งผมไปฟ้องนายกอุ้งอิง
เดี๋ยวผม
ก็จะไปฟ้องไอเบียร์เหมือนกันไอแบงค์มันบัฟกู
เดี๋ยวผมไปบอกพี่กันก็ได้พี่กันน่าจะช่วยได้
เอาเวลา เอาเวลาว่างๆไปขายนมเถอะ
บอลมาพี่บอล
ทำอะไรกันอ่ะ
เพิ่งบัฟกันเสร็จเลย
เออพี่เนทพี่เนทนั่นมาแบบบัฟกันโคตรบัฟกันโคตรมันอ่ะ
ตั้นมาดิพี่ตั้น
เออ
ไอเล่นเล่นแปดแปดเนี่ยด่ากันเองเฉย
ด่าเองเฉยพี่ไม่มีอะไร
ละลาย
ละลายละลาย
ช่วง พฤติกรรม
หมายถึงอีซีนี่ขึ้นไปบนอีซีนี่
แกจะไปแล้วพี่
ไปแล้วมันไปนอนแล้ว
โอ้อีซีหอยเลาะทิ้งกูอีก
เดี๋ยว
พี่ตั้นตั้นผม
เข้างานเช้า
พี่ต่อ
พี่ตั้นผมดวงดีว่าสร้างปุ๊บได้ห้อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
หนึ่ง
ดูพี่ฟางเป้าดูนะ
โอ้ยฟังไข่อยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งด่า
เออผมได้ห้องหนึ่งเฉยเลย
เอ้าจริงไงเอาไว้เอาไว้
ไม่เมื่อกี้จบอะแล้วผมแล้วผมกดสิบห้าพี่ กดสร้างปุ๊บได้ห้องหนึ่งอะผมเลื่อนดูเฮ้ยห้องหนึ่งไม่มีนี่หว่าเฮียกดสร้างได้เลย
แสดงว่าคนนั้นหลุดแหละที่
เออแสดงว่าคนนั้นหลุด
ที่ที่ไปทีมเลยไอ้คนนั้นปิดห้องอยู่
ไปพี่ลงขายห้องหนึ่งห้าร้อย
ฮะ
แบ่งเงินแบ่งเงินกัน
ขายไม่ได้หรอพรุ่งนี้เขาเชฟก็ปิดแล้ว
เออว่ะเออถือห้องไม่ได้นี่หว่าวันนี้ ไม่เป็นไรเราเล่นเราเล่นแป๊บเดียวเราก็นอนกันแล้ว
ต่อเล่นตัวไหนเยอะ
เล่นโคจรครับ
โอเค เข้าเข้าไอ้นั่นได้ไหม
โอ้
อดีตบันได
ได้ได้ผมบอกให้
โอเค
ต่อบอกพี่ต่อบอกผมเพิ่งจะกดเข้าเองต้องออกอีกแล้วเหรอ
อ้าวจริงเหรอไปเล่นใครเล่น
ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีผมจะบอกคนฟาร์มให้
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค เฮ้ยเห็นปะเห็นปะที่ถามในกลุ่มอ่ะพี่กลับไปใช้ชื่อชะมอยดีไหมอ่ะ
พี่ดูคะแนนโหวตดี
เนาะโอ้
อ้าวลืมลืมขอดูขอขอโทษได้ไหม
อี
มัวแต่ดูจอยต่ออ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่รู้ป่ะที่คนเขาไม่โหวตอันอื่นกันอ่ะเพราะเขาขี้เกียจโหวตนะ
เออรู้แล้วแหละแต่พี่กลับไปใช้ชะมอยดีฟ้าก็อย่างที่บอกอะชื่อชื่อเสื้อพี่ก็เป็นชะมอยแหละกับเชอร์ล็อก
มาครบยังเนี่ยผมได้ยังไม่กดพี่
เดี๋ยวรอพี่
เออยังไม่ได้เข้าเกมเลยใจเย็นดิ
เออโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวรอก่อน
ใจเย็นนะสุดหล่อ
เป็นไง
เดี๋ยวไล่
ออกแป๊บแป๊บนึงครับกำลังออกออก
โรบิ พี่มา
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ว่าไงครับ
รอต่อมัน
พี่ว่าผม
บอกก่อนว่าเข้าได้แล้วเดี๋ยวจะเข้าไป
ริ่มแบบจะคมแล้วอะ
ไม่รู้เข้าแล้ว เข้าซ้อนเลยจบ
ฟุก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 
เดี๋ยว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 
อ่ะเหรอเหรอ
เดี๋ยวก็เสียเวลา
ฟุก
โอเคได้ได้ได้
โอเค
ยังไม่ได้กด login คัดลอกไว้เฉย
บอก
เนี่ยเดี๋ยววางเป้าให้ได้เหมือนพี่เดียวเดี๋ยวจะโหดขึ้น
นะ ไม่พี่ผมวาง
มันมันมัน
ผมวาง
มันมัน
เป้าสูงไว้ตลอด
ขาดที่หนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวพี่
แล้วผมก็ปรับไป
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเน็ตค่อยเข้าตัวต่อก็ได้เดี๋ยวเน็ตเข้าตัวเน็ตแป๊บนึง
พี่พี่กำลังฝึกเล่นเป้าจุดอยู่เนี่ย
อืมนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เล่นเป้าจุดแม่
รหัสอะไรวะ
เหรอ
คือผมไม่ค่อยพี่พี่ไม่ค่อยเล่นเป้าจุดไงเล่นแต่เป้าเหลี่ยม
เฮ้ย
แต่เป้าจุดมันต้องวาง
พี่พี่พี่กำลังเล่นเป้าเหลี่ยม
ไอ้แก่ ไอ้แก่ เฮ้ยทำหูทนลมเหรอมานี่ดิรหัสมาใส่รหัสดิเกียดใส่จำไม่ได้ขี้เกียจดูขี้เกียจเปิดคอมขี้เกียจเปิดเฟซบอก
คุยใคร
ผัว บอกผัว
คุยคุยดีๆพี่
มันเปลี่ยนรหัสไง
คุยดีๆพี่ใจเย็นนะพี่คุยดีนะ
เดี๋ยวเปิดมวยให้ดูด้วย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร ใครได้อีเนสเป็นผัวนี่บอกเออใครได้อีเนสเป็นเมียนี่บอกเลย
ฮะ
ยำแน่ยำเละ
อะไรนะพี่
ได้อีเนสเป็นเมีย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูสองคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่
บอกเลยยำเละเลยอะ ยำยันย่าง
ทำไมทำไมผู้ชาย
พาหันศพหมกถังแม่งเลย
ทำไมทำไมผู้ชายต้องกลัวเมียด้วยพี่
อ่ะดูอยู่
เขาไม่ได้กลัวเขาเกรงใจเขาให้เกียรติเมียเขา
เต็ม เต็มเต็มเต็มหัวเลย
อืม ถูกต้องพี่พูดถูกพี่
ไม่มีใครกลัวเมียหรอก
พี่พูดถูกพี่พูดถูก
แต่ใครได้กูเป็นเมียสบายแน่นอนบอกเลย
โอ้
ไม่แต่เป้า
เดี๋ยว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 
สบายไหมทุกวันนี้มึงอะ
อ่ะ
โอ้โห
ฮะ
เดี๋ยว
แต่แต่เป้าสี่เหลี่ยมมันยิงง่ายอยู่แล้วไงผมสวัสดีครับสวัสดีคนดูสองคนครับ
จริงสบายจริง ไปตีกะหรี่ก็ให้ตังค์
เออพี่พี่เล่นแต่เป้าเหลี่ยมไง
แต่
เป้าจุดมันเหมือนยิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเซิร์ฟสิบห้า
เป้าจุดยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ
ห้องไหนห้องไหน
ห้องหนึ่งอะครับ
มาแล้ว
อ้าวไหนพี่ว่าจะเล่นตัวพี่ต่อ
เดี๋ยวอดีตเดี๋ยวอดีตบันไดค่อยเข้า เขายังเขาเขายังไม่ได้บอกเลยให้ปั๊มไปสักหน่อยก่อน
โอเค ออกแล้วพี่ออกแล้ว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 
อ้าวอีเปรตเอ้ยกูเข้ามาตัวหนีเลยเหี้ยเป็ด
เขาบอกว่าแป๊บเดียวบอกแป๊บเดียวรีบอะเรารีบอะ
เอาแล้วข้าหมกป่าเลยแม่งเอ้ย
มาเลย
ปัดจับเออกำลังเข้า เดี๋ยวค่อยเปิดตัวชื่อชะม้อยใหม่
สมอย
ใช่กลับมาใช้ชื่อเดิม สวัสดีฮะอ้าวไปไหนแล้ว ผมชะม้อยฮะ ชะม้อยอยู่ในหอยสัง
ฮัลโหล
สวัสดีครับ เฮ้ย
ไม่แต่ผมหวังว่าสักวัน stream ใน
ไซส์ M นี่คือตัว
YouTube ผมมันจะขึ้นฟีด
ต้องตัวเท่าไหร่อ่ะ
พี่เพชรไปไหน
มันไม่ใช่ดิ ไซส์ M นี่มันต้องคนน้ำ
สวัสดีคนดูสองคนครับ
คนรูปร่างแบบไหนอ่ะ
ไม่แค่ห่างกันมา
เสื้อ
ใครวะ
<laughs>
หลงสมองไม่ดีไม่ค่อยเล่นตัวตัวเองนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยลำไยไหทองคำ ลาออกจากแคนแป๊บหนึ่ง
หมก
กูเว้นไปเรื่อยอะ
ใครวะแม่งเอ้ย
เอ้ามีคนออกเขียนไหม
ทำไมเหรอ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 
ออกเขียนต่อหน้าเลยวะ
เออออกแคนต่อหน้าเลยแหละนี่ไง
ไก่ขันนี้
แว้นไงแว้นไง
เที่ยงคืนไอ้เพิ่งห้าทุ่ม
ไม่ได้เว้น
เตะ เตะออกเลยไหมเนี่ยหนึ่งเด็กหนึ่งเงิน
ไม่ได้เว้น บอกว่าไม่ได้เว้นไงไอ้ข้าบอกป่าเลยใครพูดอะฮะ
ใครอ่ะ
ตะปอนตะปอนไปไหนมาเนี่ย
<coughs> ใจ กัน แต่กินเดี๋ยว
พี่ พี่ต่อไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ครับจะตีหนึ่งแล้ว
ไอ้ตีหนึ่งไอ้เพิ่งจะห้าทุ่ม
อะไรตีสองยังนอนได้เลย อย่ามาพูด
<laughs>
เพิ่งจะห้าทุ่มเองเนี่ยตีหนึ่งตีหนึ่งอะไรเนี่ย
บ้าเขาอยู่เกาหลีไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผมรู้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ไม่เนี่ยเป็นคนชวนผมเข้ามา
ใช่ผมเรียกพี่ต่อเข้ามาเลยอ่ะไม่
ว่า ว่า
test ไม่เทิร์ดด้วย
เออมา test ได้เหรอ
เออไม่ test หรอก เขาแล้วเขาก็หนีไปเล่นกับ
ไปเล่นกับสาว
ผู้สาวนานเลย
เขาบอกว่าไปเล่นกับสาวกันนะแบกสาวก่อน
โชคดีมีชัย
พี่ก็พร้อมมะเนี่ยทำไมทีมเราไม่กดเลยเนี่ย
กดเลยกดเลยกดเลยเดี๋ยวตามไปกำลังใส่ฉายาอยู่ ตัวนี้มันไม่ได้ใส่ฉายาไว้ กำลังหาฉายาอยู่ ตาถั่วไปหน่อย
ไอเดียวนี่มันเปิดวิกแม่งได้ใจวะ
ไม่
เอ้า
ไอเรือเป็นเป็นเจ้าของตัวนี้แล้วนะ
เออ
อะไรพี่
ยึดเลย
ยึดยึดตัวนี้เลยเรือ
ไม่ก็
เปลี่ยนรหัสเลย
ก็คือถ้าพี่
เปลี่ยนรหัสนี้เลย
ก็คือพร้อมที่จะไม่อยู่ ไม่เอา
เปลี่ยนรหัสเลย
โอ้แค่แกเอาให้เล่นนี่ก็เกรงใจมากแล้ว
ขอ
แต่สักวัน
เฮ้ยอย่าไปยอม
ปืนทิ้งอะไม่ให้
เออพูดถูกใจวะพูดถูกใจวะ พูดถูกใจวะ
แน่ๆลบ เอ ซี ลบลบ เอ ซี ออกเลย ตัวนี้ลบ เอ ซี
ปืนปืนรัก
ปืนหลัก
โอ้เล่นไปไหนก็กากเหมือนเดิมมาตะหมีอ่ะ เหนื่อยไหมพี่ท่าน หัวร้อน
ไป
จนเหนื่อยวะวันเนี้ย
อีกสักตาสามตาไปนอนไหม
อืม เฮ้ย
หมีวิ่งรีบ
ไปนอน
เฮ้ยวันนี้ วันวันนี้เรายังไม่ได้เล่นด่านเลยเนี่ยลักวิวอะลักวิวเล่นยังอะ
นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
นักอยู่
ลักวิว
เล่นแล้ว
เฮ้ยเล่นยังวะเล่นแล้วดิ
ด่านอะไรด่านอะไรก็ได้ด่านอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รักวิวอะ
ด่านนี้แหละยังไม่เล่น
ไอ ไอ้ยวันนี้ยังไม่เล่นนี่
นิทาว
เออมาด่านท้าย
เออไม่ทานก็ได้
ด่านท้ายพี่แต่ผมด่านท้ายแล้ว ยิงให้เขาดูพี่ว่ายุทธยามันตึงไม่ตึงอะพี่
หนูไม่รู้ค่ะ W ค้างอย่างเดียว
เปิดมาโครได้ยังเนี่ย เปิดมาโครได้เนี่ย ผมพี่เกียจคลิกขะคลิกยำยำด้วยวะพี่
บอกให้ไปนอน
ถ้าเปิดมาโครตัวเด็กมาดูดิ
เฮ้ยเน้นว่าเน้นลืมใส่วิกแน่เลยวิ่งไม่ไหวเลยใช่เลย
ใช่ใช่ไหม
เออ ใช่
บางทีผมเล่นผมก็บางทีเล่นไอซีแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นตัวไอดอลแล้วรีบกดอะพี่ทำไมผมวิ่งช้าๆวะ
เฮ้ยมึงกูวิ่งช้ามากคน
ลืมใส่วิกดีไม่เห็นวิกเลย
<laughs> เออ นั่นดี เนี่ยมึงดูดีกูโอ้นั่นไง โอ้เออเออแอมเลย
Bomb has been planted.
ทนายอยู่กับ อยู่บ้านนะ
I'm so sorry อยู่กลางอยู่กลางบ้านอยู่ ทางไป A อ่ะเคาน์เตอร์ A อ่ะตัว
เอ้า
เฮ้ย
มาปะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มา
ตั้น
เลี้ยวไป
กูทำอะไรอ่ะฉันเห็นนะ
โอ้ยไม่เห็นมันยิงยิง
กูแล้วกูแล้ว เออ
โอ้ย
ทำไมผม นานวะกูหกสิบเฟรม
เราแพ้ไก่
Bomb defused.
อ่ะมีตู้ด้วย
โอ้ย
นี่มาเดินเล่นใช่ไหม
หนีของ
Mission fail.
พี่ยิงช่วยไม่ทันเว้ยเมื่อกี้พี่ยิงไอ้นี่
แป๊บนึงครับปรับบิดเลท ไม่ทำไมกูปรับ
พี่วิ่งไม่ไหวอ่ะดูดิวิ่งตามตั้นไม่ทันแล้วเนี่ย ดูดิ
ออกมาใช้วิกดิ
ไปนำหน้าไปแล้ว ไม่เอา
ออกมาใช้วิก
เก็บ skill
โอ้โห
ไอ้นี่ตะปอนไหววะเนี่ย
วันหนึ่ง
นั่นไงบันไดใหญ่ปะวะกลาง
โอ้เอบีกันหมดเลยวะ
อย่าเพิ่งจบนะ พี่เสียยาก่อน
Bomb has been planted.
เฮ้ยอยู่ วิกเด้งไอ้เหี้ย
พี่เน็กกลางมีพี่
เฮ้ยหลัง ไอ้นี่ มาป่ะพ่อ
กูโดนไก่ยิงโง่กูอายว่ะโอ้กูผิดของละ
เอ้า อยู่ไหน
เฮ้ย
กูพีสตรีม
พี่วางพี่เนท
เฮ้ยเฮ้ย
บี
Bomb defused.
ชิบหายแล้ว โอ้ย
สองรอบ
วิ่งไปทันแล้ว
พี่ไม่ได้เปิดเสียงอ่ะพี่ไม่ได้เปิดเสียงขอโท
Mission fail.
ษ ไม่ได้เปิดเสียงฟังเลย แล้วพี่วิ่งช้ามากเลยดูดิไป
ไอเหลียวไม่ยิงเลยว่ะโอ้
ไม่น่า stream เลยเรื่องไม่ออก
ยิงจกไปเดี๋ยวเปิดให้ขวา
โอ้โห
โอ้โหนาย นายเล็งยุทธานเลยอะ
เฮ้ยอีกูดนี่หว่า เห็น กลางไหม
Bomb has been planted.
กลางเยอะกลางเยอะ
Headshot.
อ้าวกูโดนหลังหักเลย้กลาง
โอ
Chain headshot.
จบ เออสบายตายแล้ว
ยังไม่หมดจ้าน้องเลียว น้องกูแอครอเลยอ่ะ
พี่เหลียวมีปืนปะ
มาบ้านเราวะ เดาเอา สวย
stream เลย มันเป็นที่พอกูปรับภาพบิดเลทวะกันนะ
เอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ยเดินตามกันสามคนน่ะคิดดูดิ เดินผ่านหมดเลยอ่ะ
สไนนะไม่สไน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนใส่วิกก่อนไม่ไหวเดี๋ยว มันวิ่งไม่ถนัด
โอ้กูยิงอะไรวะเนี่ย
ต่อให้เปิดวิกอะไรต่อนั่นน่ะเปิดเองแล้วกันนะ
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย
เออหนึ่งเงิน
เปิดเลยอ่ะ
เปิดเลย
แต่น่าสงสัยอยู่
อะไรก็ได้เปิดเลย
เฮ้ยไม่ไอไอหนึ่งที่เนี่ย
เอ้าคุยเข้ามาไม่ทันน่ะ ใจเราก็ไม่ไปบอกเลย
Helmet protection. จบเกมนี้กูปิดสไนแน่เล่นอย่างเดียว
โอ้
ใช่ป่ะพี่ตั้น